สวัสดีครับสำหรับในคอนเทนต์นี้เราจะมาดูวิธีย้ายวัตถุจากเลเยอร์หนึ่งไปยังอีกเลเยอร์หนึ่งในโปรแกรม Adobe Illustrator 2025 ด้วยวิธีที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมมีวัตถุอยู่ด้วยกัน สาม ชิ้น แยกเก็บไว้ใน สาม เลเยอร์ และในแต่ละเลเยอร์ก็มีองค์ประกอบย่อยๆ เป็นของตัวเอง ดังนั้นถ้าผมต้องการอยากจะย้ายวัตถุชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เช่น วัตถุที่เป็นรถตู้จากเลเยอร์ Truck ไปเก็บไว้ในเลเยอร์อื่น เช่นเลเยอร์ Box ผมก็จะทำแบบนี้นะครับ อันดับแรกครับดูไปที่บานหน้าต่างเลเยอร์หรือว่า Layer Panel ที่อยู่ด้านขวามือของหน้าจอตรงนี้นะครับ จากนั้นชี้ไปที่ช่อง Indicator Select Art ของ Layer Truck แบบนี้นะครับ ก็จะปรากฏสัญลักษณ์ Indicator เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ปรากฏขึ้นมา ตอนนี้คือเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าชิ้นงานที่อยู่ในเลเยอร์ Truck ทุกตัวจะถูกเลือกพร้อมๆกัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ถ้าลองไปคลิกเลือกแต่ละชิ้นส่วนของรถตู้ที่อยู่ใน Layer Truck ก็จะเห็นว่าจริงๆเขาถูกแยกเป็นชิ้นๆ หรือก็คือการที่เราเอาองค์ประกอบเล็กๆ หลายๆชิ้นมาประกอบให้เป็นรูปรถตู้นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการอยากจะเลือกชิ้นส่วนเหล่านี้พร้อมๆกัน เราก็สามารถคลิกไปที่ Indicator Select Art ของ Layer นั้นๆ เช่นของ Layer Truck แบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถย้ายตำแหน่งเลเยอร์เขาได้แบบง่ายๆแบบนี้ครับ นั่นก็คือให้คลิกค้างไว้ที่ตัว Indicator Select Art ที่เราต้องการนะครับ แบบนี้แล้วก็ drag เมาส์ไปยังเลเยอร์อื่นๆ ที่เราต้องการอยากจะย้ายวัตถุไปเก็บไว้ เช่น ตอนนี้ผมเลื่อนหรือย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่ Layer Box แล้วปล่อยเมาส์ก็จะพบว่าตอนนี้ใน Layer Box จะมีวัตถุอยู่ด้วยกัน สอง ชิ้น คือวัตถุที่เป็นกล่องและวัตถุที่เป็นรถตู้นะครับ เพราะว่าถ้าผมคลิกไปที่สัญลักษณ์ Indicator ของ Layer Box แบบนี้ก็จะพบว่าวัตถุที่เป็นกล่องและวัตถุที่เป็นรถตู้ถูกเลือกพร้อมๆกัน โอเคครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆแบบนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับตัวชิ้นงานที่ประกอบไปด้วยองค์ประกอบเล็กๆ แล้วแยกออกไปไว้คนละเลเยอร์ เพื่อให้เราทำงานได้ไวขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้น ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ